ขาชิดติดกัน
หันไปทางนี้
เออ หายใจเข้าเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นทางด้านบน พนมมือเหนือศีรษะ หายใจออกเราคลายมือออก หายใจเข้าเราพนมมือเหนือศีรษะอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกเราลดมือลง กางศอกออกแต่มือไม่ถึงหัวนะ ให้ลอยขึ้นจากเหนือศีรษะ นิดนึง หายใจเข้าเราเขย่งส้นเท้าขึ้น ยืนด้วยจมูกเท้า หายใจออกเราค่อยๆลดตัวลงมานั่ง เอาก้นนั่งทับบนส้นเท้า ทั้งๆที่เรายังเขย่งส้นเท้าอยู่ หายใจเข้าเรายกลำตัวขึ้น ค่อยๆยก ขาเรายังเขย่งอยู่ หายใจออกกดฝ่าเท้าลงให้ติดพื้น ทำซ้ำสามครั้งนะ หายใจเข้าเราเขย่งส้นเท้าขึ้น หายใจออกค่อยๆลดสะโพกลง เอาก้นนั่งทับบนส้นเท้า หายใจเข้าเรายกลำตัวขึ้น ช้าๆ หายใจออกกดฝ่าเท้าให้ติดพื้น หายใจเข้าเขย่งส้นเท้าขึ้น หายใจออกค่อยๆลดลงช้าๆ เอาก้นนั่งทับบนส้นเท้า ค้างท่าตรงนี้ไว้นะ หายใจเข้าออกนับห้า สี่ ปลายนิ้วเท้าทั้งสิบนิ้วเราต้องถึงพื้นนะ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้น หายใจออกปล่อยเท้าลง คลายมือ ท่านี้นะ จะช่วยให้เอ็นร้อยหวายเราแข็งแรง คราวนี้เราเกร็งขาขวา ไว้ ยกเข่าซ้ายขึ้นมา เราประสานมือไว้ใต้เข่าซ้าย
หนังเกงดังเอียด ข้างล่างดีหนู
ตั้งเข่าซ้ายขึ้น
สื่อไปไหนอะ
สูดลมหายใจเข้า เกร็งเกร็งเข่าขวาไว้ให้ตึง
เราเรียนสื่อไปไหนเราเรียน
อะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หัวเราะไหมน่ะ
เอาใหม่ มีสมาธิ เดี๋ยวก่อน เกร็งต้นขาขวา ล็อกเข่าขวาให้ตึง เข่าขวาห้ามงอ ล็อกเข่าขวาให้ตึง เกร็งขา ขาขวาให้แน่น ยกเข่าซ้ายขึ้นมา ง่ายๆ เอามือทั้งสองจับประสานกันไว้ที่ใต้เข่าซ้าย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเราเตะขาซ้ายไปทางด้านหน้า หายใจเข้ายกเข่าซ้ายขึ้น หายใจออกเตะขาซ้าย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก จากนั้นลดขาลง เปลี่ยนข้าง เข่าแข็งแรง ขาแข็งแรง คราวนี้เราเกร็งขาซ้าย ยกเข่าขวาขึ้นมา เอามือทั้งสองข้างประสานกันไว้ใต้เข่าขวา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเตะขาขวาไปทางด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก จากนั้นลดขาลง โอเคเลยใช่ป่ะ
เออได้บางท่าอยู่ ได้ค่ะลุกได้ค่ะ
คราวนี้
เสือหมกเป็นรู เออเหมือนกัน
คราวนี้นะ เราเกร็งต้นขาขวายกเข่าซ้ายขึ้นมา คราวนี้เรามือทั้งสองข้าง กอดหัวเข่าไว้ พยายามยกเข่าให้ชิดติดหน้าอกให้ได้มากที่สุด ค้างท่านับห้า ล็อกเข่าขวาให้ตึง สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นเราเอามือขวาเท้าเซลไว้ เอามือซ้ายจับเข่าซ้าย ด้านใน เราผลักออกทางด้านข้าง ค้างท่านับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นเราทิ้งขาซ้ายไปทางด้านหลัง พนมมือไว้กลางอก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเราเตะขาซ้ายไปทางด้านหลัง โน้มลำตัวมาทางด้านหน้า ค้างท่านับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นเราเปลี่ยนข้าง
เหมือนกัน
เก่งต้นขาซ้าย <coughs> เก่งต้นขาซ้าย ทำครูไม่มีสมาธิ ยกเข่าขวาขึ้นมาก่อน ถ้าทำคนเดียวทำได้ อีกคนล้มมันก็จะล้มตาม ค้างท่านะ หายใจเข้าออกตลอดเวลานับห้า ดูใครบางคนดิ นิ่งเชียว <laughs> สี่ สาม ซุ่มไง สอง หนึ่ง คราวนี้เราเอามือซ้ายเท้าเซลไว้ เอามือขวาจับเข่าขวาด้านใน ผลักออกทางด้านข้าง ค้างท่านับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นเราเตะขาขวาไปทางด้านหลังนะ พนมมือไว้กลางอก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเราก้มลง พับลำตัวลงมา เตะขาขวาไปทางด้านหลัง ค้างท่านับห้า ล็อกเข่าซ้ายให้ตึง พับลำตัวลงไป เตะขาขวา ไม่ขึ้น นับห้า
เพิ่งจะอยู่ได้ไม่นาน